สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน วันนี้อยู่กลางแจ้งเลยนะครับ กลางโล่งกลางแดดเลย เพราะว่า อากาศมัน กำลังดีนะครับกำลังดีตอนนี้ ที่ตากแดดได้ก็คือมันอากาศเย็นนั่นเอง นะฮะวันนี้มาคลิปนี้มาง่าย ๆเลยนะครับพามาดูอะไรง่าย ๆนะครับ เกี่ยวกับผลไม้ที่ใกล้ตัวเราที่สุดยิ่งเป็นคนไทยเนี่ย เราคือบ้านนอกเนี่ยมีกันเกือบทุกบ้านนะครับ มีกันเกือบทุกบ้าน แล้ววันนี้จะมาพามาผ่ามะพร้าวนะครับผ่ามะพร้าวยังไงให้ได้กินน้ำมีวิธีผ่ากันยังไง ซึ่งบางท่านก็มีหลายวิธีเป็นชำนาญ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญเหมือนผมเนี่ยอยู่บ้านสวนเนี่ยเวลาเราอยากกินมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้นะครับมีอยู่2ลูก ลูกหนักๆเลยมันกำลังมีน้ำนะฮะมันกำลังมีน้ำเท่าที่แบบ ประสบการณ์ที่เรากินมาประจำนะฮะ ทีนี้วันนี้นะครับจะพากินน้ำมันนะครับ เบื้องต้นมะพร้าวเนี่ยเป็น น้ำมะพร้าวเนี่ยก็คือมันมีประโยชน์อยู่แล้วแหละนะครับ หลักๆเลยนะฮะที่ผมได้รับจากการกินน้ำมะพร้าวตอนที่เหนื่อยนี่ก็คือเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่อย่างดีไม่ว่าจะหวานหรือไม่หวานถ้าเราปอกแล้วเอาน้ำมะพร้าวไปแช่ไว้ในตู้เย็นหรือแช่น้ำแข็งไว้ รับรองครับผม ช่วย คลายเหนื่อยและเป็นเกลือแร่อย่างดีนะครับกินในปริมาณที่พอเหมาะสัก1แก้วนะครับเคยทำงานมาเหนื่อยๆช่วงแดดร้อนๆเนี่ยครับกินน้ำมะพร้าวเย็นๆนะครับยิ่งไม่แบบยิ่งแบบไม่หวานมากยิ่งโอเคนะ ไอ้นี่มะพร้าวตัวเนี้ยมันไม่ได้หวานมากเท่าไหร่นะครับผมเคยกินรสชาติที่แบบไม่ค่อยหวานเลยแต่เราจะได้รับ ความสดชื่นจากน้ำมะพร้าวมากๆนะครับโอเควันนี้มาดูอุปกรณ์นะครับอันดับแรกเลยมีดนะครับคลิปนี้เด็กน้อยไม่ควรทำตามนะครับถ้าจะผ่ามะพร้าวถ้าจะอะไรเนี่ยก็ให้พ่อแม่ผ่าให้กินดีกว่านะครับผ่าให้กินแล้วก็อันนี้ใส่ น้ำมะพร้าวเท่านั้นเองนะครับมา ผมจะ มีดลับมานะรับเดี๋ยวเลือกลูกดีหน่อยอันนี้มัน คือมันช้ำหน่อยนะฮะ คือมะพร้าวตัวนี้ เป็นมะพร้าวที่อยู่ใต้มะพร้าวที่อยู่กับเล้าไก่นะครับ ตั้งแต่เลี้ยงไก่มาเนี่ยแล้วปล่อยไก่ให้กินใต้ต้นมะพร้าวช่วงเย็นๆเนี่ยปรากฏว่ามะพร้าวดกขึ้นครับจากที่ช่วงแรกๆที่ผมมาอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีลูกเลยแล้วมันแห้งแกร่นนะฮะหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยประมาณไม่ถึงปีครับตอนนี้มะพร้าวแบบ ออกลูกดีมากแล้วก็สามารถให้ไปเก็บกินได้เลยนะครับมานี่ ผมอันนี้ที่ผมใช้นะจะผ่าฝั่งนี้ครับผม นี่ฮะ ผมจะเอียงๆหน่อยไม่ตรงอย่างเงี้ยถ้าตรงไปแล้วเนี่ยบางทีมันโดนเนื้อมันเลยนะฮะเอียงๆหน่อย ค่อยๆผ่าไปฮะ นี่ฮะมันก็จะได้อย่างนี้เนาะได้เหลี่ยมอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยซอยไปอีกเรื่อยนึง นะฮะ ซอยอย่างเงี้ย ซอยจนมันเจอเปลือกข้างในมันอะฮะ เนี่ย พอเจอเปลือกก็ค่อยๆ เนี่ยฮะ นี่คือเปลือก ข้างในมัน แต่ถ้ามะพร้าวอ่อนกว่านี้ก็อาจจะแตกได้อันนี้มัน ไม่ได้อ่อนแล้วครับ นี่ พอเจออย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเลย นะฮะ เจาะเข้าไป นี่ฮะ อย่าไม่เอียงโพกอย่างนี้นะค่อยๆแชบแชบแชบนะฮะ นี่ครับเจอเนื้อมันแล้วนะครับนี่ จากนั้นเนี่ย ง่ายๆเลยสมัยเด็ก ขวานครับนี่ ก็จะได้เนื้อส่วนนี้มานะฮะ ขออนุญาตจับเนาะนะฮะก็เอาวางไว้ก่อนเลยจากนั้นปะ เราก็เทใส่ ภาชนะเรา นี่ครับผม แล้วเนื้อด้านในเนี่ยกำลังดีเลยนะครับหลังจากที่เรากินน้ำมะพร้าวสดๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูวิธีการที่จะเอาเนื้อมะพร้าวไปกินด้วยนะครับว่า ใส่อะไรบ้างมันถึงจะรสชาติแบบถูกใจเรานะฮะ เดี๋ยวผมผ่าอีกหนึ่งลูกจะได้เยอะๆหน่อย อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอาไว้นี่ไม่สะเทือนแล้วฮะ เรียบร้อย โอ้ได้เยอะเชียวนะฮะ จากนั้นเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ แล้วก็ตักใส่แก้ว ตักยังไงก็ได้แก้วไงก็เอาแก้วที่ชอบนะฮะ ใส่ เรียบร้อยครับอันนี้คือเราก็จะได้น้ำมะพร้าวสดๆนะครับที่ เขาขายกันในโรงแรมอะฮะ ก็คือน้ำมะพร้าวสดๆแบบนี้เนี่ยแหละนะครับตามร้านตามอะไรนะหรือตามรถตามอะไรนะครับ อาจจะไม่หวานมะพร้าวที่เราปลูกเองเนี่ยมันแล้วแต่พันธุ์นะไม่รู้แต่มันก็มีหวานก็มีนะฮะแต่ว่าที่จะ นำเสนอก็คือมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบ เกลือแร่อย่างดีนะครับ ผมเหนื่อยพอดีเมื่อกี้ทำงานมา ไม่ใช่อะไรนะ ผ่ามะพร้าว2ลูกนะครับโอเค ไม่ค่อยหวานแล้วครับแต่จะมีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับแล้วก็สดชื่นนะฮะ ง่ายๆครับผมการปอกมะพร้าวนะครับแล้วก็ เอามะพร้าวมากินให้มันบางทีมะพร้าวเราเต็มต้นอะมะพร้าวบ้านเราอะแต่เราไม่ค่อยได้เอาลงมากินเท่าไหร่นะครับรอให้มันสุกแล้วเอามา ค่อยมาทำเป็นกะทิค่อยมาเอามาทำขนมทำแกง แต่มะพร้าวสดๆนะครับที่อยู่ใกล้ตัวก็สามารถที่จะเป็นเครื่องดื่มที่ดีได้นะฮะเพียงแค่ปอกเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นนะครับแช่ตู้เย็นให้เย็นนะครับให้ครอบครัวเราดื่มนะครับแต่การดื่มที่ เกินปริมาตรมันก็ไม่ดีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือน้ำมะพร้าวสดๆจากสวนครับ โอเคต่อไปกินน้ำมะพร้าวแล้วทีนี้เราจะเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ย ไปกินด้วยและเก็บไว้กินไว้แช่ตู้เย็นกินนะฮะเพราะว่าเนื้อตัวนี้ก็กำลังอ่อนๆนะครับ ก็ผ่าตรงกลางแล้วก็ขวานเอาเนื้อใส่ปนกับน้ำได้เลยใส่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วเอาไปแช่ไว้นะครับมาอันนี้ระวังนะฮะต้อง เด็กน้อยไม่ควรทำตามนะฮะให้พ่อแม่ผ่าให้กินนะ ฮะครับใส่ไปเลยอย่างนี้นะฮะก็ ยากหน่อยหาแต่เรื่องยากนะฮะ นะฮะ นี่ครับ นี่กำลังดีเลยนะฮะ เดี๋ยว ทั้งสองลูกเลยแล้วกันนะครับ เราจะได้มาขวานใส่ พร้อมกันนะฮะบางทีเบี้ยวก็อย่าว่ากันเนาะ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพนะผ่ามะพร้าวเนี่ย กะเอา ปักเนี่ยฮะ เนื้อตัวนี้ฮะผม นี่นะฮะมา ขวานใส่เลยครับ กำลังพอดีแม่จะเว้ยมันสไลเดอร์เลยอ่ะเนี่ย ใส่ไป ครับลูกนี้ก็จะอ่อนหน่อย ไปแล้วเราก็เติมน้ำตาลหน่อยนิดหนึ่งนะใครที่แบบ ไม่ต้องการหวานนะครับเพราะว่าของผมน้ำมะพร้าวมันไม่ได้หวานแต่ว่าถ้าแช่กินกับเนื้อใส่น้ำตาลนิดหนึ่งมันจะโอเคนะฮะน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาล อะไรก็แล้วแต่น้ำตาลกรวด แค่นี้พอครับผม แล้วก็คน ทีนี้ก็แช่ทิ้งไว้เลยนะฮะ เปลือกอะไรเนี่ย เปลือกมันฮะ ตอนที่ เรา แช่ทิ้งไว้นะครับพอน้ำตาลละลายเข้ากันดีก็เอามากินก็จะแบบ อร่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำตาลเนี่ย หรือไม่ใส่ก็ยิ่งดีนะครับแล้วแต่ ชอบ เนี่ยฮะพอแช่ได้ที่แล้วเราก็ตักมานะครับแช่เย็นๆแล้วก็ตักมาในวิธีการกินนะกินน้ำเข้าไปก่อนฮะ เนื้อตัวไหนที่มันนุ่มที่มันอ่อนมากมันก็จะเข้าไปในปากของเราเลยนะแล้วก็เราก็ตักกินส่วนที่เนี่ยฮะ เนี่ยกินแบบบ้านๆฮะ บ้านนอกเราหรือ ตามที่บอกก็คือมีมะพร้าวกันอยู่นะฮะบางทีเราไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่นะฮะมะพร้าวเนี่ยถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือน้ำมะพร้าวอะไรก็ตามทุกวันเนี่ยถ้าเรามี ผลผลิตนะครับก็สามารถที่จะขายลูกดิบแบบนี้ได้เลยนะครับแถวบ้านผมเนี่ย เขามาเหมาเป็นต้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันขายได้มันกินได้มันทำรายได้ได้เพราะฉะนั้นมันใกล้ตัวนะฮะเราสามารถที่จะเอามาใช้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะมันดกอยู่เต็มต้นเนี่ยยิ่งแต่เป็นมะพร้าวแบบบ้านๆเมื่อก่อนมะพร้าวแบบ พันธุ์บ้านๆสมัยก่อนนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็มีการตัดทิ้งอะไรบ้างเยอะแยะบ้างแต่ก็ยังมีอยู่เยอะนะฮะ โอเคครับวันนี้พามาผ่ามะพร้าวเป็นคลิปบ้านๆคอนเทนต์บ้านๆแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ